จะออกไปตามสัญญา
ผลิตภัณฑ์สมายเติมความสุขทุกครอบครัว
ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส
ผมเชื่อว่าตรงนี้น้องอินดี้ยังไม่เคยมา
โอ้โห
เพราะมันเพิ่งเปิดแล้วมันเจอโควิดเขาก็เลยต้องหยุดสักพักหนึ่งก่อน
สวัสดีคร
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับโอ้โหสวัสดีครับครับสวัสดีครับคุณดู
สวัสดีครับคุณแดงนะสวัสดีครับสวัสดีครับ จริงๆจริงๆ museum ที่เกี่ยวกับของเล่นโดยเฉพาะของเล่นที่เกี่ยวกับการ์ตูนหรือภาพยนตร์ที่เราดูตั้งแต่วัยเด็กอ่ะ
ครับ
คุณแดงเปิดมาตั้งนานแล้วตรงลำสาลีอ่ะที่เป็นตึกแถวริมถนนเลย
ใช่ฮะ เปิดมาเกือบ10 ปีนะฮะแต่ว่าก็หยุดนะฮะแล้วก็มาสร้างตึกใหม่นี่3
อ๋อ
ปีเพิ่งเปิดได้2 อาทิตย์เองฮะ
ตรงนี้สร้างใหม่เลยเป็น museum เลยสร้างเพื่อโชว์โดยเฉพาะให้ความรู้ให้ความบันเทิง
สร้างใหม่หมดเลยครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่ามันมาเจอเนี่ยไอไวรัสโควิดก่อนก็เลยยังไม่ได้เปิด
ใช่ครับ
อืม
ก็อันนี้เอาพาท่านผู้ชมมาแนะนำไว้ก่อนเผื่อหลังจากเปิดแล้วอยากให้มาเที่ยวชมเพราะ
ครับ
ใช
ว่ามัน
่
คนชอบของเล่นนี่
โอ้ผมเนี่ยคนหนึ่งเลยกรี๊ดเลย
กรี๊ดสลบ
enjoy มาก ใช่
มีของเล่น60,000 ชิ้น
60,000 ชิ้นเมนหลักที่ชอบในชีวิต
แบทแมน
ดูดิทั้งตัว
แบทแมนนะ
อ๋อ
พี่ก็พิพิธภัณฑ์ชื่อแบทแคทนะฮะ
อ
อ๋อแบทแคท
แบทมาจากแบืทแมนกับแคทวูแมน
ม
อ๋อ
อืม
ครับผมก็เป็นแบทแมน
เดี๋ยวเอางี้คุณแดงพาชมแล้วอันไหนมันว้าวบ้างเราดูซิว่าประสบการณ์นี่รุ่นน่าจะใกล้ๆผม
ได้
<laughs> อันนี้รุ่นเด็กดูซิว่ารุ่นเด็กเขารู้จักอันไหนไม่รู้จักอันไหน
ได้ครับ
อันไหนว้าวบอกด้วยนะอันไหนที่ว้าวอ่ะ
ได้ museum เริ่มที่ชั้น3นะฮะเดี๋ยวขึ้นลิฟต์ไปเลยครับเชิญครับ
โอเคนี่เป็นล็อบบี้นะครับแล้วก็เราไปที่ชั้น3มาอินดี้
ครับผม
ไปที่ชั้น3โอ้นี่มีหมดเลยนะแบทแมนซูเปอร์แมน
โอ้มีลิฟต์ ซูเปอร์แมน
คือซูเปอร์ฮีโร่ทั้งหลาย
ครับไปเชิญครับ
มีเกือบหมดอาเชิญเลยครับ โอ้นี่เก่าๆทั้งนั้นเลย
อันนี้
ทันไหม
ผมทัน Lost in Space นี่ผมเพิ่งมาดู
Lost in Space โอเค
ผมเพิ่งมาดูย้อนหลัง
อ๋อดูย้อนหลังนะ
ใช่ Lost in Space ผมมาดูย้อนหลัง
เพราะว่าคุณยังไม่เกิดแน่นอน
ใช่ใช่ฮะ
Lost in Space มดแดงรู้จักอยู่แล้วเนาะ
มดแดงรู้จักฮะ
ทั้งหมดเป็นของถูกต้องลิขสิทธิ์หมดเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องลิขสิทธิ์หมดเลยครับ
Rockman นั่นสวย
ครับถูกต้องลิขสิทธิ์หมดเลย
เมื่อก่อนผมชอบมาก
ไหนอ่ะอันนี้พี่ไม่รู้จักไหน
Rockman เนี่ยฮะ เมกาแมนเนี่ยฮะ
เนี่ยเหรอเป็นการ์ตูนใช่ไหม
ใช่ เป็นเกมฮะพี่
อ๋อเป็นเกม
ใช่
แล้วนี้ก็เป็น พวกเนี้ย tin robot พวกนี้ก็คือว่าของเล่นสังกะสีเนี่ย
อ๋อหุ่นสังกะสีหมดเลย
คือจะพยายามเก็บตัวที่เป็น character toy ไง
ความตั้งใจคือเป็น museum ที่เดินวนไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆ
ใช่ครับครับจริงๆเป็นคาเฟ่ toy ด้วยแหละ
อ๋อเหรอ
ก็คือสามารถซื้อ
ซื้อกาแฟแล้วเดินทานได้
อาหารขนมเครื่องดื่มอะไรขึ้นมาทานได้นะครับมีที่นั่งให้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
มีหนังให้ดู
อ่า
นะครับแล้วก็มีของเล่นแบบให้ย้อนวัยย้อนจินตนาการอย่างเงี้ยครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นโซนของ super robot
Super Robot
เนี่ยพวก super robot ต่างๆ
เกตมาชิงก้าทันไหม
ไม่ทัน
เป็นพระเอกต้องขับยานมาลงจอดบนหัวของหุ่นยนต์
ผมไม่ทัน
แล้วเข้าบังคับหุ่นยนต์
ใช่ครับใช่
เป็นการ์ตูน
ผมทันอุลตร้าแมนแต่ผมไม่ทันเกมซิงก้า
เนี่ยยานมันสีแดงเนี่ยไอตัวพระเอกคือตัวเล็กๆอยู่ในยาน
ใช่ครับ
พอลงจอดบนหัวหุ่นยนต์แล้วมันก็เข้าไปบังคับหุ่นยนต์
อ๋อ อ่ามาซิงก้า
เห็นไหมมันมีหลักการของการเป็นวิทยาศาสตร์จริงๆด้วยนะ
อันนี้เป็น จัมโบ้เป็นจัมโบ้นะครับเขาเรียก jumbo machine ก็คือเป็นหุ่นตัวใหญ่
อ๋อ
นะครับตัวนี้ก็คือหายากละ นะครับหายากสุด
หุ่นเกตเตอร์เปลี่ยนร่างได้3แบบ
อืม
พระเอกมีคนละลำมาต่อกัน นะกลายเป็นหุ่น3แบบอันนี้ก็ยังไม่เกิดอี่ก
ใช
ไม่เกิดไม่ทัน
ไม่เกิดไม่เกิด
ยังเกิดไม่ทันครับ
นี่ก็ Star Wars นะครับก็จริงๆในเขาเรียกว่าเป็น Toy Collection เนี่ยถ้าแบบเป็น collection ที่ใหญ่ยิ่งใหญ่สุดในโลกก็คือ Star Wars
โอ้ลูกมาลูกชอบลูกผมชอบโบบาเฟตมาก
ฮะ
อืม
ไอ้นักล่าเงินรางวัลอะโบบาเฟต
แต่ผมชอบดาร์มอ
คุณชอบตัวไหน
ดาร์มอฮะ
ฮะ
ทักมอนี่
ดาบหมอ
ดาร์มอโหผมชอบมากผมชอบมากพี่แบบนี่
หน้าแดง มันเก่งนะ
ใช่
แล้วอาวุธมันก็เท่ด้วย
ใช่ชอบมาก
เออแกเหมือนลูกพี่ว่ะชอบผู้ร้าย
ใช่ใช่จริงๆพี่คือจริงๆอะ Star Wars character ผู้ร้ายจะค่อนข้างจะแบบแรงมากจะ
เท่เท่
เออ
เท่มาก
ใช่เท่เท่
คือผู้ร้ายตัวหนึ่งมันสามารถสู้กับเจได3ตัวได้อะไรเงี้ยมันเลยดูดีนะ
ใช่ใช่
อันนี้ก็จะเป็นของสะสมจากอนิเมะละก็พวกหนังสือการ์ตูน
โดราเอมอน
อ่าโดเรมอน
นะครับเอสโซบอยโดเรมอนอาราเล่วันพีซนะครับแล้วก็ตอนนี้ดังสุดก็คือไยบะดาบพิฆาตอสูร
อืมดาบพิฆาตอสูร
นะฮะ
ไหนไหนอันไหนอะ
ดังมาก ตอนนี้ครับพี่
อยู่ในนี้ฮะ
ดาบพิฆาต
การ์ตูนใช่ไหม
การ์ตู
การ์ตูนครับ
น
ญี่ปุ่น
แต่เขาบอกว่าตอนนี้เป็น number one
เห
number one
แต่ผม
รอ
เป็นการ์ตูนเรื่องเดียวในรอบ
ไม่เคยดูเหมือนกัน
11 ปีที่มียอดขายแซงวันพีซ
อืม
นารูโตะ
นารูโตะ
นารูโตะพี่อันนี้ผม love เลย
นารูโตะนารูโตะ
นารูโตะคือคุณชอบ
โหผมรักมากนารูโตะดูอยู่เรื่องเดียวเลยพี่
<laughs> แล้วคุณเก็บ figure พวกนี้ไหมหุ่น
ผมเก็บนารูโตะอย่างเดียวเลยพี่
อ๋อนารูโตะ
ใช่งานแบบเรซินอะไรเงี้ยครับ
อ่า คือผมว่าไอของเล่นพวกนี้มันทำให้นึกย้อนไปถึงเวลาช่วงนั้นที่เราได้ดูแล้วมันนึกย้อนไปถึงว่าหนังเรื่องนั้นมัน ทำให้เราได้อะไรบ้างบางอันได้ความรู้บางอันได้คติเตือนใจบางอันได้
ใช่ เด็กๆอย่างนี้ก็คือ
ความประทับใจ
ดิสนีย์อะไรอย่างเงี้ย
นี่
นี่ของเด็กน้อยดิสนีย์
นะครับก็คือครับดิสนีย์อะไรเงี้ย พวกนี้จะเป็น character ที่โดดเด่นก็เอามาจัดเรียงให้ดู
เอ้ยบีนี่ของบีนี่ของทรีซิโร่ป่ะพี่
ครับโอ้นี้หลากหลายเลยครับหลายอย่างเลยครับ
ตัวหลังนะฮะของทรีซิโร่ป่ะ
ใช่ครับตัวหลังทีซีโร่
เฮ้ยมันมีเล่นยี่ห้อด้วยเหรอว่ามันเป็นของใครอย่าง
มี
ถ้าเนียน
เงี้ย อ่า
กริปแบบนี้นะพี่แล้วดูเก่าๆอ่ะผมว่าน่าจะทรีซิโร่
ครับ
เหรอ
เพราะเขาเป็นเจ้าเดียวที่ทำ หุ่นยนต์ให้ดูเก่า
อ๋อ
ให้ดูผ่านศึกมาแล้ว
คือเอาออกมาแล้วมันจะดูเก่าอ๋อ
ใช่ฮะอืม
ใช
นี่ผ่มเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่ผมรักที่สุด
หลากหลายครอบครัว
ถ้ารักตัวนี้หายห่วงครับมีให้เก็บไม่หวาดไม่ไหวไม่รู้
<laughs> โอ้โหเยอะมาก่พี่
ใช เยอะมากครับเยอะมาก
mark เท่าไหร่แล้วมันไปถึง mark อะไรของมัน
Mark 85ล่าสุดอะ
<laughs> ผมก็แบบ
ได้
เฮ้ยมี mark เท่าไหร่เดี๋ยวมัน <laughs> ไอคนสะสมมันจะเขาบอกคนที่รู้รู้เลยนะไอ้นี่รุ่น mark อะไรยังไงผมดูไม่ออก
อืม
จริงๆอ่ะพิพิธภัณฑ์เนี่ย นอกจากจะมีของจำนวนเยอะแล้วต้องมีของที่แบบเป็น rare item แบบหายากสุด
อืม
อันนี้คืออันนั้น
ๆสุดสุดระดับถ้าเกิดระดับสุดๆสุดยอดเลยก็จะมี
ตัวไหน
แบทแมนคู่นี้อันนี้คือถือว่าเป็นของ item ที่มันคู่กันที่หายากที่สุดในโลกแล้วโรบินตัวนี้หามา15 ปีคู่นี้1 ล้านบาท แล้วก็อันนี้ฮะอันนี้ถือว่าเป็น rare ที่สุดในพิพิธภัณฑ์
เข็มขัดเนี่ยเหรอ
เป็นเข็มขัดนะฮะเป็น Unity Belt อันนี้ก็ถ้าตีเป็นมูลค่าก็ตอนนั้นซื้อก็1 ล้านบาท
ตอนนี้ดูของเล่นมาแป๊บหนึ่งคุณแดงมีไอเดียบอกว่าเรามาเล่นเกมอะไรสนุกสนุกกันดูดีกว่าเพราะว่า
อืม
ของบางอย่างเนี่ยเราอาจจะประเมินไม่ถูกว่ามูลค่ามันยังไงมันเป็นเรื่องของทางใจแต่ว่า
อืม
มันมีคนเล่นหากันจริงๆ
อืม
ใช่ครับใช่
เขาก็เลยนำของเล่นที่ถูกลิขสิทธิ์ทั้งหมดนะครับตัวจริงทั้งหมด3 ชิ้น
ใช่
มาให้ผมกับน้องอินดี้เนี่ยลองเลือกว่าอันไหนแพงสุดไล่ไปหาถูกสุด
ใช่
คุณจะโม้คุณสมบัติแต่อย่าเพิ่งบอกราคานะ
อ่ะ ได้ครับเอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อนแล้วกันฮะอันนี้ถือว่าเป็น
ตัวไหนก่อน ไอตัวเนี้ยผมไม่รู้จัก
อันนี้แบบิกนี้นะฮะถือว่าเป็นเรียกว่าแบบว่าที่สุดของแพงของเล่นในยุคสมัยนี้แล้วอันนี้ก็ถือว่าเป็นของแบบ
ฮะ
หลุดทำหลุดมือไปนี่ร้องไห้เลยอันนี้ ยุ
V3 ของเรา
ค80เป็นไอ้มดแดงนะครับเป็น
อืม
พลาสติกเหมือนกัน
จัมโบ้นะครับพลาสติกมดแดง
ดูก็รู้ว่าอันนี้เก่ากว่าอันนี้เยอะ
เก่าอันนี้นะครับอันนี้ใหม่เลย
อันนี้บอกปีไม่ได้ใช่ไหม
ใช่อันนี้ก็คือปีประมาณ3 ปีที่แล้ว
3 ปีที่แล้วอันนี้ครับ
อันนี้ปียุค80ก็ประมาณสัก
โอ้โห อายุมากกว่าผมอีกอะ
80 มากกว่าครับมากกว่า
จริง อายุมากกว่าผมอีก
ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรครับรถสังกะสี
แบทแมน
ก็เข็นแล้วมันก็จะวิ่งธรรมดา
มันยัง operate ได้ไหมอ๋อยังหมุนยังไปได้อยู่
ใช่อันนี้ก็เป็นยางธรรมดาเป็นยางไม่มีอะไรเลยครับอันนี้
สังกะสีเฮ้ยผมว่าไม่แน่เว้ยไม่แน่เว้ย
ปี
ผมว่านี่เก่ากว่านั้นอีก
อันนี้ปี1966 ยุค 60
โอ้โห
50 ปี
50 ปี
ผมให้พี่ดูทายก่อน
อ่ะ
เอาวะ
อะไรแพงสุด
<laughs>
คุณสลับที่กัน ผมเอาอย่างนี้
อ๋อเดี๋ยวพี่ดู
อ่า
แล้วน้องอินเดียครับ
แพงสุดถูกสุด ผมเอาอย่างนี้
อ่า
คราวนี้ตาอินดี้
ผมยังเชื่อมั่นใน Bearbrick
เหรอคือผมไม่รู้จักเลย
จริงเพราะว่าจริงๆจริงๆคือตัวดี้เองอ่ะไม่ได้สะสมแต่ดี้รู้
เขาเล่นหากันเลยเหรอ เคยได้ยินมา
คือเคยได้ยินชื่อเสียงของ Bearbrick มาแล้วรู้ว่า Bearbrick เนี่ยไม่มีราคาลง มีแต่ราคาขึ้นเพราะฉะนั้นดี้ขอเลือก Bearbrick แพงสุดแล้วรองลงมา ก็เป็นพี่ดู แล้ว
โอ้
อ๋อ
ก็เป็นดี้
เรากลับกันอย่างนี้
อ่าครับผม
ใช่ อันนี้ ดี้ขอเลือกประมาณนี้
อ่ะเฉลย
เอานี่เป็น base ก่อนเลยไหมเอาตัวแรกนะครับตัวนี้นะครับ Bearbrick นะครับตัว damage Iron Man นี้75,000
เดี๋ยวนะ 75,000
75,000แล้วก็
ไอ้นี่ต้องเกินไอ้นี่ต้องเกินไอ้นี่ถูกกว่าแน่
อันนี้ 50,000
โอ
เฮ้
เคเราถูกเฮ้ยเราถูกทั้งคู่เรายังถูกอยู่
ย
เออเดี๋ยว
เออ
เรายังถูกอยู่
ครับผม
75,000 50,000
ครับผม
เออ
มันอยู่แค่ว่าไอ้นี่จะแซงไอ้นั่นนะถ้าของผมคือไอ้นี่ต้องแซง 70,000 50,000 75,000แล้วมานี้สำหรับผมนะแต่ถ้าของอินดี้เนี่ย
ฮะ เออ ใช่ฮะ ใช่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 
50,000 60,000 70,000จะ
50,000
ครับ
แจ๋ว
อ่าอ่า
โอเค เฉลยเลยไหมครับแล้วพี่ดูมาอยู่ตรงนี้ครับอันนี้ฝั่งนี้แล้วครับ300,000ครับ
ผมว่านะ โอ้
โห
ถ้าบอกแต่แรกจะจับสองมือ ปล่อยให้จับมือเดียวตั้งนาน
ครับผมอันนี้หายากมาก
อันนี้หายากมาก
โห เป็นปี 1966 50 กว่าปีที่แล้วนะครับ
โอ้
อายุพอๆกับผม
ครับผมอันนี้เป็น
แต่แพงกว่าผมเยอะ
ครับอันนี้ประมูลใน eBay ก็ 3-4 แสน
โห
โอ้โห
ครับ
โอเคสรุปใครผมดิใช่ป่ะผมเรียนอย่างนี้อ่ะ
ครับผม ใช่ใช่ครับถูกต้องแล้วครับ
อินดี้ คือถึงอินดี้จะความรู้เยอะประสบการณ์พอมีในเรื่องของเล่นแต่ความแก่ยังไม่มี มันต้องมีอายุไขก่อนมันถึงจะเดาได้
ผม
นี่คือเกมหนึ่งถ้าใครหลังโควิดแล้วก็มาเยี่ยมชมยังมีอีกหลายชั้นนะมาสนุกนี่เป็นเพียงบางส่วนนั่นเอง
ใช่ครับ อยู่ที่ซอยรามคำแหง14
รามคำแหง14มีขนมมีกาแฟมากันทั้งครอบครัวนั่งคุยกันเนี่ยสมัยก่อนพ่อเคยมีไอ้นี่นะทำไมพ่อไม่เก็บไว้วันนี้ 300,000 พ่อไปไถเล่นไถเล่นตก
ใช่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  จะเก็บตัวนี้ก็ได้นะอีก20 ปี
โอ้โห
เป็นล้าน
เดือนล้านเลยใช่ไหม
เป็นล้าน
นะครับก็มาได้ความรู้มาพูดคุยสนุกสนานกันในครอบครัวได้นะครับกับที่นี่ตอนนี้เห็นบอกมีอันหนึ่งเขาจะให้พาเราไปลองปั้น figure ดู
อืม
ลองผลิต figure ด้วยตัวเราเองดู
อืม
นะครับโอเคขอบคุณคุณแดงมากนะครับขอบคุณมาก
คร
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณ
ครับ
ับ
มากครับ
สวัสดีครับ
ไม่น่าเชื่อครับถืออันไหนให้อันนั้น
สวัสดีครับเอาครับ
น้ำตาจะไหลน้ำตา เอาคืน
โอเคครับขอบคุณครับ
เอาคืนเอาคืน เหนื่อยเหมือนกันนะ ยากเหมือนกันนะ
จะออกเดินทางไปตามสัญญา